วันนี้มีเด็กและเยาวชนไทยกว่า 1,600,000 คน คุณครูอีกกว่า 80,000 คนใน 5,000 โรงเรียน ที่อยู่ในโครงการทรูปลูกปัญญา ได้เข้าถึงแหล่งสาระความรู้คุณภาพใหม่ๆ จากสื่อต่างๆของทรูปลูกปัญญา กับโครงการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนทั่วประเทศ และทรูได้คัดเลือกโรงเรียนทรูปลูกปัญญา ที่สามารถใช้สื่อที่นำไปมอบให้ มาจัดการเรียนการสอนได้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ปีละ 5 โรงเรียน โดยได้มอบและติดตั้งชุดอุปกรณ์และสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ในทุกห้องเรียน ถึงวันนี้มีโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญาแล้ว 36 แห่งทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ที่พร้อมจะขยายเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ ไปสู่โรงเรียนใกล้เคียงต่อไป
รู้สึกภูมิใจครับผมเพราะว่าในบางโรงเรียนบางพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างทุรกันดารมากนะฮะซึ่งรู้สึกเลยว่ามันแตกต่างจากเด็กๆโรงเรียนในเมืองมากฮะเขาจะมาลุมล้อมเราว่า พี่มาติดตั้งอะไรพี่เอาอะไรมาให้เราเห็นแววตาเด็กๆที่มีความสุขในการรับสื่อที่เรานำเสนอให้เราก็มีความสุขครับ
ซึ่งจะทำให้คุณครูสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนแบบบูรณาการได้มากขึ้น ทุกห้องเรียนสามารถเปิดโลกกว้างไปกับรายการของ True Vision สนุกสนานกับการเรียนด้วยสื่อดิจิทัล วิชาคอมพิวเตอร์แบบบูรณาการ True Click Live สื่อดิจิทัล 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ค้นคว้าและเรียนรู้ด้วยคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายฐานข้อมูล หรือเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว อีกทั้งยังมีระบบโทรทัศน์วงจรปิด ออกอากาศสดประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ให้ทราบพร้อมกันในทุกห้องเรียนได้อีกด้วย
ขอกราบขอบพระคุณโครงการทรูปลูกปัญญาที่มีส่วนร่วมในการติดตั้งอุปกรณ์ให้สำเร็จลุล่วง และผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่พัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป
โรงเรียนของเราก็ได้พัฒนาโดยการใช้สื่อตัวนี้บูรณาการทุกชั้นเรียนทุกวิชานะครับผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของเด็กของครูและของชุมชนผู้ปกครองนะครับ
ได้เปิดโลกประทัดกว้างยิ่งขึ้น เพราะว่าทรูก็มีท่องสารคดีมากมาย ก็ทำให้เราได้รู้ถึงชีวิตสัตว์โลกต่างๆ
ทรูปลูกปัญญาภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างความเท่าเทียมให้เด็กๆในพื้นที่ห่างไกล การคมนาคมอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีแหล่งเรียนรู้ทันสมัย สามารถเข้าถึงสาระความรู้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างยั่งยืนต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา